ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนี้ ขออำนวยอวยพรให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ เราขอให้หลักธรรมในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันทั้ง3ประการนั่นก็คือ หลักธรรมง่ายๆก็คืออปัณณกปฏิปทา คือการปฏิบัติไม่ผิด3อย่าง 1 อินทรีย์สังวร การรู้จักสำรวมระวังในเรื่อง ตา เรื่องหู เรื่องจมูก เรื่องลิ้น เรื่องกาย เรื่องใจ อันนี้เป็นของที่สำคัญ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดกิเลสตัณหาได้นั้นก็คือ เกิดจากตาเห็นรูป เกิดความพอใจไม่พอใจ ทำให้เป็นกิเลสได้หูก็เช่นเดียวกัน ให้ฟังสิ่งที่ดีก็มีประโยชน์ ฟังที่สิ่งไม่ดีเราก็ทิ้งเสีย จมูกการ ดมกลิ่น สมัยนี้กลิ่นก็เป็นของที่สำคัญ เพราะคนเรา อาจจะติดอยู่ในเรื่องของนี่แหละอินทรีย์สังวรเนี่ยในกลิ่น กลิ่นที่ดีเราก็ชอบ ไม่ดีเราก็ไม่ชอบ กายใจ กายก็สำคัญในการสัมผัส สัมผัสอ่อน เย็นร้อนอ่อนแข็ง ที่ไหนถูกใจเราก็ชอบ ไม่ถูกใจเราก็ไม่ชอบ ใจยิ่งใจสำคัญใหญ่ เพราะใจนี้เป็น ประธานของร่างกาย ถ้าใจเราคิดดี พูดดีทำดี มันก็จะดีทั้งวัน เมื่อวันไหนเรายิ้ม จะมีทำเรามีความสุข ประการที่สอง โภชเนมตัญญุตา คือการรู้จักประมาณในการรับประทานอาหาร ที่มีข่าวบ่อยๆว่าทานในนู่นทานที่นี่ ของแพงของถูกอะไรต่างๆ ความจริง เพียงอิ่มท้องก็สบายใจแล้ว ประการที่สามนั่นก็คือ ชาคริยานุโยคต้องประกอบความเพียร ในเรื่องของความเพียรมันก็ที่สำคัญ พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้เรามีความเพียร ถ้าทำอะไรถ้ามีความเพียรมันก็จะสำเร็จได้ เพราะว่ามันไม่เหลือวิสัยดังบาลีที่กล่าวไว้ว่า วิริเยทุกขมัจเจติ คนจะล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียร สิ่งใดที่เป็นทุกข์แล้วมีความเพียรก็จะสำเร็จไปได้ หลักธรรมง่ายๆในโยม 3 ประการคือ หลักของการปฏิบัติไม่ผิดในทางพุทธศาสนาคืออินทรีย์สังวรทั้งหมดสี่หกโภชเนมตัญญุตาการรู้จักประมาณในการบริโภคใช้จ่ายสิ่งของต่างๆ อาการิยานุโยคประกอบความเพียรเพื่อจะชำระใจให้หมดจด อย่าเป็นคนเห็นแก่นอน เดี๋ยวเราต้องมีความขยันมาทำความเพียรให้ครบทั้ง3ประการ เราจะปฏิบัติไม่ผิดตามหลักพุทธศาสนา ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน ต้องหมั่นทำบุญ บุญนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าบุญมันเต็มอะไรก็จะได้มาสมความปรารถนา ถ้าบุญของเรายังไม่เต็มทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้คุณพระศรีรัตนตรัยจง คุ้มครองรักษาท่าน ให้บุญรักษาเทวดาปกป้องพระไตรคุ้มครอง ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งไม่เหลือวิสัยสามารถในปี 2566 นี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร